ทุกคนในช่องก็ อยู่ในเนื้อมือผมแล้ว เดี๋ยวไปถามแต่ละคนดีกว่าว่าแต่งสไตล์อะไร
เม็กซิกันตอนใต้ครับ
ทำไมต้องเป็นเม็กซิกันตอนใต้เลย
เพราะว่าคนใต้ชอบแต่งตัว
จริงไหมไหนเม็กซิกันตอนใต้พูดยังไงครับ
ฮัลโหลนี่
<laughs> ตัวตึงแห่งวงการ
นี่
เออวันนี้แต่งตัว เป็นอะไรครับ สไตล์ไหน
สไตล์ช่องพองคงที่ไงอ่ารองเท้าจะแบบผสมผสานกับอ่าป่าอเมซอน แบบรองเท้าเข้าป่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ชิ้นอื่นจะแบบเราจะใส่แบบครึ่งๆกลางๆไม่ใส่เต็ม แบบกางเกง มีซิปให้มีที่คาดให้แต่เราจะไม่ใส่ เราจะเป็นแนวนี้ อันนี้เหมือนกันมีมีซิปให้แต่เราจะไม่สวม หมวกก็ด้วย
มีที่มัดแต่ว่า
ไม่มัดครับ
อ่า
มาสไตล์แบบ ลืมเสื้อครับ ลืมเสื้อ
อย่างรองเท้าอย่างรองเท้า
อย่างรองเท้านี่รองเท้ารองเท้าหนังครับ กางเกงยีนครับ เกงในขอบย้วยครับว้าว
อันนี้คอเคสครับ
แฟชั่นนอนตกหมอนครับ คอเคล็ด ดามคอ คอตรงตลอด
อยู่ประเทศไทยแต่แฟชั่นอากาศหนาว
ขอเสียงปรบมือให้กับ
เชลล์ ธกฤตชัยวุฒิจาก PLAYBOYY THE SERIES ซ้อมมาแล้วซ้อมมาแล้ว
คนเดียว น้อยน้อยโอ้เธอยังน้อย น้อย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 ไม่เอาไม่นอน